นอกจากจะสามารถแทรกข้อความและรูปภาพลงในสิ่งพิมพ์แล้ว เรายังสามารถแทรกตารางลงในสิ่งพิมพ์ได้ เพื่อให้งานของเรามีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้น ซึ่งมีวิธีการดังต่อไปนี้ คลิกที่แท็บแทรก และคลิกที่ตาราง จากนั้นลากเมาส์เพื่อกำหนดช่องตาราง ซึ่งจะปรากฏตารางบนพื้นที่ที่สร้างสิ่งพิมพ์ ตามการลากเมาส์ เมื่อปล่อยเมาส์จะพบตารางในพื้นที่ทำงาน จากนั้นให้คลิกที่ช่องตาราง และกรอกข้อมูลตามต้องการ หลังจากสร้างตารางแล้ว หากพบว่าต้องการแก้ไขตาราง ให้คลิกภายในตาราง จะพบแท็บเครื่องมือตาราง ซึ่งเป็นเครื่องมือสำหรับแก้ไขส่วนต่างๆในตาราง ซึ่งมีแท็บย่อยอีกสองแท็บ คือ แท็บออกแบบ ใช้สำหรับออกแบบตาราง เช่น การเพิ่มหรือลบเส้นตาราง การกำหนดสีของตาราง และแท็บเค้าโครง ใช้สำหรับปรับแต่งรายละเอียดของตาราง เช่น การเพิ่มแถว เพิ่มคอลัมน์ รวมถึงการจัดระเบียบข้อมูลภายในตาราง เป็นต้น